นักแสดง
แม่นกสั่ง
เดี๋ยวขอเชิญยืน
เนื้อเน้นๆ
แถบด้านหน้าก่อนนะครับ
เพิ่มอีก 10,000 เป็น20,000
ยิ้มหวานๆให้กับกล้องก่อน
ขอบคุณพี่วันเพ็ญ
เดี๋ยวมีช็อตเด็ดอีกนะ
ส่งหัวใจดอกไม้รัวๆให้
เดี๋ยวได้รับอีกนะเดี๋ยวรอดู
นางรำด้วยนะครับส่งดอกไม้ส่งหัวใจให้นางรำรัวๆกันเลยนะครับผมนะ เดี๋ยวขอภาพนิ่งแป๊บหนึ่งครับ
สำหรับคลิปนี้ขอบคุณ FC ทุกท่านมากค่ะสวัสดีค่ะ คลิปเราจะลงตอน
อะไรนะ
เราจะลงตอนไหนก็ได้
ลงตอนไหนก็ได้เพราะเขาดูสดหมดแล้ว
เออ ยังมีรำไหมเดี๋ยวมีรำอีกค่ะยังไม่
เดี๋ยวสักครู่นะครับเดี๋ยวจะมีการแสดงชุดพิเศษอีกหนึ่งชุดนะครับ
หมดยังไม่หมด โอ้โหนางรำแสดงชุดพิเศษอีกหนึ่งชุด
หนุมาน หนุมานอะไรนะ
หนุมานจับนาง
จับนางเบญจกาย
โอ้โหหนุมาน
นึกว่ามาเรียกทรัพย์
หนุมาน
ใช่ไหม หนุมานอะไรนะ
อนุมาน
หนุมานจับนาง
หนุมานอะไรเสือ
มันมาเรียกทรัพย์
เบญจกายค่ะ
เบญจกาย ครับ
หวานแหวน
นางเบญจกายเป็นภรรยา
อะไรบ้าง
ถ้ามันเรียกทรัพย์เดี๋ยวผมเอาติดไว้หน้ารถเลยนะ
คนที่เท่าไหร่
อันนี้ก็ไม่ทราบนะคะ
ยังไม่เสร็จ
เพราะว่าหนุมานเนี่ยค่อนข้างที่จะมีเมียเยอะค่ะ
ถ้ามันเรียกทรัพย์ผมเอาแขวนไว้หน้ารถเลยเด้
หนุมานครับหนุมานตรงนี้เขาไปที่ไหนก็จะมีเมียอยู่ที่นั่น
ไทยบ้านนอกถือให้ยายแป๊บหนึ่ง ไทยบ้านนอก
นะครับเรื่องเล่าประมาณนั้น
ไทยบ้านนอกจ๋า
จ้า
นะครับ
ถือให้ยายแป๊บเดียว
ได้
แน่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 คนหัวผม
รอสักครู่หนึ่งนะครับแสดงชุดนี้นะครับทั้งมีความอ่อนช้อยมีความน่ารักมีความสนุกสนานไปในตัวนะครับเท่าที่ดูการฝึกซ้อมเมื่อคืนนี้
เดี๋ยวมี
นะครับแต่ชุดนี้จะมาแบบ นะครับการแต่งองค์ทรงเครื่องแบบเต็มยศมานะครับหนุมานก็
สำหรับมื้อนี้ยัง
นะครับเต็มนะครับแล้วก็
มีคลิปอยู่2 คลิปนะครับ
นางเบญจกาย
ช่วงเวลาตอนเช้านะพี่น้อง
ใช่ไหมพูดผิดกลัวพูดผิดจังเลย
ครับหลังจากนั้นก็ไม่มีเวลาทำคลิปเลย
เบญจกายนะครับ
สวัสดีทุกคนนะคะอยู่กับสมรชาแนลค่ะขอบคุณทุกกำลังใจขอบคุณทุกไลค์นะคะ
ก็แต่ง งดงามมากนะครับเหมือนนางฟ้า ใช่แล้วครับสักครู่หนึ่งนะครับ
หาวางอะไรก็
ครับ
แม่อะไรนะ
การ แสดงชุดนี้นะครับเดินทางมาไกลนิดนึงนะครับจากจังหวัดปทุมธานี
แม่อะไรนะ แม่อะไรนะแม่นาง แม่นางแต่ง
นะครับจาก
เปลี่ยนชื่อใหม่โอ้ยตั
มหาวิทยาลัยราชมงคล้คลอง
งฉายาให้ใหม่ละ
อันนั้นก็แม่นางเหลียว
6 นะครับธัญบุรี
อ๋อ
เปลี่ยนชื่อให้ใหม่หมดแล้ว
นะครับ
เปลี่ยนชื่อให้ใหม่หมดแล้ว ตั้งฉายาให้ใหม่
นาง
ไม่ได้เปลี่ยนชื่อให้ใหม่
อะไรนะน้องที่ยืนอยู่นะครับเป็นลำเมื่อสักครู่นี้นะครับเป็นนักศึกษา สาขานาฏศิลป์
ไทยศึกษาค่ะ
สาขาไทยศึกษา
เรียนอยู่คณะศิลปกรรมศาสตร์สาขานาฏศิลป์ไทยศึกษาค่ะ
นั่นแหละครับตามน้องเขาเลยนะครับเนาะ
มันยาวนะคะ มันยาวนิดนึงนะ
เพราะว่าผมพูดไม่ถูกให้พูดแล้วให้น้องเขาพูดต่อนะครับมาแล้วผมบอกแล้วไงหนุมานมาเต็มยศวันนี้นะครับ มาแล้วนะครับสักครู่หนึ่ง
วันนี้ก็มาในนามของวงโคชพักศิลป์นะ
เอาดอกไม้
เจ้าของ
เอาใส่ขันไม้ก็ล่อดอกไม้ที่
วงคชพักศิลป์
ถูกต้องค่ะ
ยายแกะ
ค
หมดแล้วเหรอ
ให้เข้าไปแล้ว
ชหมายถึงช้างพักหมายถึงใบหน้า
สองขันคุณเด หมดแล้วเหรอ
นะครับหน้าช้างก็คือปู่พิฆเนศนะครับในประมาณนี้นะครับ
คำว่าคดมาจากคำว่าคชาครับ
คาถาอ๋อ
คชาที่แปลว่าช้างคชาที่แปลว่าช้างอะไรครับ
นึกว่าช้าง อ๋อคาถาแปลว่าน่าจะถูกจนได้นะ ไปเรื่อยเลยผมว่า นะครับพร้อมแล้วบอกนะครับนักแสดง
ครับผมการแสดงของตอนนี้นะครับผมชื่อชุดว่า หนุมานจับนางเบญจกายนะครับเนื่องด้วย ท้าความมาจากโขน ตอนนางลอย
เปิดแฟลชทำไม
นะครับทศกัณฐ์
แล้วเปิดแฟลชทำไมเครื่อง
ได้รู้ข่าว
ในของใครอ่ะ
ว่า พระรามเนี่ยกำลังจะยกทัพ
โอ้โอ้เครื่องนั้นของ
เพื่อที่จะ
คิดว่าของเจ้า
เข้าไปชิงนางสีดาคืน นะครับ ทีนี้หาทางสู้รบ หมดหนทางแล้วครับ
ครับ
ก็เลย สั่งให้เบญจกาย
เสากับบริตุนวันนี้เนาะ
ปลอมตัวเองเป็นสีดา แกล้งตายเพื่อลอยน้ำไป ให้พระรามเห็น ให้พระรามเข้าใจว่านางสีดาเนี่ยตายแล้วครับ แล้วจะได้ยกทัพกลับ แต่หนุมานนะครับ ผิดสังเกต นะครับผมก็เลย จับสีดาปลอมเนี่ย ขึ้นเผาไฟ นะครับสุดท้ายสีดาปลอม ก็กลับกลายเป็นร่างเดิมนะครับคือร่างเบญจกายหนุมานก็